TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบจานบินกันนะครับ ขออนุญาตเรียกว่า UFO ละกัน มาดูชุดไฟกันก่อนนะครับ ใช้มอเตอร์ 2212 1400 kV นะครับ แล้วก็ใช้ใบ 8060 Speed Hobby Wing Skywalker 40 แอมป์แบตเตอรี่ใช้แบต 3 เซลล์ขนาด 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ Receive ใช้ Futaba รุ่น R3008 SB แล้วก็ใช้ servo 2 ตัวเฟืองเหล็กในการคุม ตัว aileron นะครับ การบินจะทำเป็น mix แล้วก็ใช้ servo อีกตัวหนึ่งในการคุม rudder นะครับ เดี๋ยวมาดูผลการบินกันว่าเป็นยังไงบ้าง สรุปผลการบินนะครับ ตัว UFO airplane สนุกมากนะครับ บินล่อนไปล่อนมามันมีอาการ เบาบินสบายนะครับ แล้วก็ไม่แรงกระโชกโฮกฮาก เราสามารถควบคุมได้ง่าย ๆนะครับ ดูที่เรื่องลมเป็นหลัก พอลมนิ่งเนี่ยมันจะบินเนียนเลยนะครับ พอมีลมมาปุ๊บมันก็จะเหินขึ้นเหินลง เรื่องที่อาจจะต้องดูก็คือการตั้งตัว Aileron Elevator นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าตั้งให้มันมากเกินนะครับ ดูที่ตัวค่า endpoint เนี่ย เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยนะครับ เราตั้งไม่ต้องมาก เลือกที่ endpoint มันลดลงมาอย่างลำเนี้ย บินลดค่า endpoint เหลือแค่ 50%เองนะครับ คือถ้า 100%เนี่ยเวลาขึ้นอ่ะ เวลาให้เราดึงขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นสูงปี๊ดเลยนะครับ แต่พอเราลดค่า endpoint เนี่ยลงมาแล้ว 50%มันขึ้นได้แค่นี้นะครับ มันจะไม่เหมือน 3D ถ้า 3D ผมจะทำให้แบบสุดเลยนะครับ พอ endpoint น้อยเนี่ย เวลาที่เราคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็จะง่าย นะครับ ไม่อันนี้ไม่ได้ไปตั้งค่า expo นะครับก็ค่า exponential ก็เป็น 100%ตามมาตรฐานไป เพราะว่าชอบเล่น stick เร็วๆอยู่แล้วนะครับ ก็สนุกมากนะครับ วันนี้ ใช้ได้เลย UFO TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ